กราบสวัสดีพี่น้องชาว CNX Running ทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 8 กันยายน 2564 นะครับ ก็ ห่างหายกันมานานมากนะสำหรับการออกทริปวิ่งของผมนะครับ ก็เนื่องมาจากอันแรกเลยตอนแรกที่หายไปก็คือหมอกควันไฟนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ มาจนถึงเรื่องของโควิดนะครับ ที่กำลังระบาด ตอนนี้ก็เริ่มที่จะซาลงมาบ้างแล้ว แต่ก็ยังต้องอาศัยหน้ากากแมสอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวอันตราย เดี๋ยวกลัวจะดราม่านะครับ ก็วันนี้ผมชวนกับน้องอ้ำนะครับ จะวิ่งจาก ที่ครูบาศรีวิชัยนะครับ จะขึ้นไปที่จุดชมวิววิวหนึ่งนะครับ มีคนวิ่งเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมกันว่าที่จุดวิวหนึ่งตอนกลางคืนช่วงฤดูฝนเนี่ยเป็นยังไงกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดูเลยนะครับ ผมกับน้องอ้ำและมีทีมงานอีกหนึ่งคนนะครับ วันนี้ไปเลย สวัสดีครับ เจอกันครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
โอ้ หลายเดือนที่แล้วครับ
<laughs>
จำไม่ได้ละ
มาเจอน้องอ้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอใครอีกคนนะ
รอน้องภูครับ
น้องภู
เวลานัดคืออีก10 นาทีลองตามก่อน
โอเคครับ เมื่อกี้เดินวอร์มมาจากหน้าเทคโน <laughs> นี่เขาเรียกอดเก่ง
โอ้ สุดยอดครับ
<laughs> เดี๋ยวจะรู้สึกไม่ได้วิ่งมาตั้งนานแล้วนะครับ โอเคค่อยๆไปแต่เนาะใส่แมสด้วย
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอดราม่ากลัวดราม่ายิ่งกว่าเรื่องอะไรอีกแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวรอน้องภูกันนะครับ
อ้าวมาแล้ว
เอาละ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมครับ
พร้อมยัง
โอเค
ยังนากายังไม่โอเค
GPS ยังไม่มา
จีพีจะไม่มา
คนพร้อมแต่ GPS ยังไม่พร้อม
รอแป๊บหนึ่ง ครบทีมละครบองค์ประชุมละ3คน
วอร์มก่อนไหม
งงไหม
รอมาตะกี้แล้วครับ
เฮ้ยจริงดิ
อ๋อ
วอร์ม
รอตั้งแต่4 โมงแล้ว
โอ้โห โอ้ฟิตจัด
ยกเหรอ
<laughs> ป่ะ GPS พร้อมละพร้อมยัง
ยังครับ
ยังเหรอโอ้ย
ไม่ได้ครึ่งเดียว
สองสาวเหรอ นี่พกเฮดแลมมาด้วยเนี่ย
6,000 กว่าบาท ครับ
คาดว่าจะดึกไหมวันนี้
อ๋อไม่ดึกครับ
ไม่ได้ สักตี 3
กำลังบอกว่าตี 2โอ้ไปเลยดีกว่า
พอดีโอเคป่ะกดสตาร์ท ไปกัน
เริ่มจากเดินกันนะครับ
เริ่มจากเดินนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งกันมา หลายวันละ
อย่าใช้คำว่าวันใช้คำว่าเดือน ผมประมาณสัก3 เดือน
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนครับ
ฮะ เอากำลังใจกันนะ จะได้เหรอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกำลังขามา <laughs> เอาพลังใจ
สายพลังไม่ได้ต้องสายมูไว้ก่อนครับ
อ๋อครับ สภาพอะตอนนี้เขาว่าสภาพ
สภาพ
นี่ สมาชิกนักวิ่งวิ่งลงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับ เราลงมาแล้วเรากำลังเพิ่งขึ้นเรากำลังเพิ่งเริ่มวิ่ง
<laughs> กี่โมงกันเนี่ย 6:30 วับวับมาละ ถึงด่าน <laughs> ด่านตรวจที่ห้วยตึงเข้า เฮ้ยไม่ใช่ ด่านตรวจขึ้น ที่ดอยสุเทพนะครับ
ชั่วโมงเหรอครับ อ๋อ
2 ทุ่มครับผมคนครับ
จะได้วิ่งมา
<laughs> ผมเคยวิ่งไม่วุ่นนะเก่งใจตำรวจมาได้นะ ราคาคุย300,000 <laughs> นี่เดินมาได้ เท่าไหร่แล้วเนี่ย
600 เมตร
600 เมตร เราจะเดินอีกกี่กิโลครับ
อ๋อ
อีก10
เอา
สวัสดีครับผมน่ะเห็นไหม
น้องครูลองจ็อกไหม ลองจ็อกไหม
ไป จับกับพี่เขาไป
ลองสักหน่อยลองตามพี่นะ
<laughs> ไปค่อยๆไป ขอ วิ่งสัก100 เมตรเดิน900 เมตร
โอเค
<laughs>
วิ่ง100 เมตรเดินก็100 เมตร
1 โลละ เสียงลมแรงมาก ลมหายใจ
เลยลมหายใจ
ไปนอนละ
145
สวัสดีครับผม นี้เราเพิ่งเลยจากวังโบบานมานิดหน่อยนะครับ ใช่ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็ จะ2 กิโลเองนะครับ
เดี๋ยวขาลงริ้ว
เฮ้ย ขาขึ้นเราเดิน ดู ไม่ได้วิ่งนานนี่ ระบบหายใจมัน ยัง ไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับ นี่คือข้ออ้าง <laughs> แต่จริงไม่มีแรง ค่อยๆวิ่งไปนะครับ สำหรับคนที่ เซ็งๆอ่ะ อุ้ยไม่รู้จะวิ่งไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะ ขอแค่ออกมาวิ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องสนระยะเนาะ
วิ่งไม่ไหวก็เดิน
ใช่
สลับวิ่ง
เหมือนกับเราตอนเนี้ย เรากำลังจะเดิน <laughs> 100 เมตร เราจะวิ่ง100 เมตรที่เหลือเราจะเดิน บอกเลย สู่ขีด วันนี้สู่ขีด
กลุ่มนักวิ่ง
เราเจอกลุ่มนักวิ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเรากำลังขึ้นเขากำลังลงดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ วิ่งมาได้กี่กิโลแล้วครับฮะ20อ่ะว่าไงเหนื่อยไหม ไปไหนไปทางโน้นนะโอเคโชคดี โชคดี เจ้าถิ่นข้างหน้าถึงวัดผาลาดแล้วครับ4 กิโลหน่อยๆนะครับ เหลืออีกประมาณ2 กิโลเราก็จะถึงที่จุดชมวิววิวหนึ่งนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ค่อยๆไปนะครับ เกือบ5 โลแล้วครับ
โอ้เหลือ1 กิโลครับ
1 กิโลเองแต่ตอนนี้ เย็นนะหนาว
อากาศเริ่มเย็น
อากาศบนดอยนี่ใช้ได้ครับใครจะมาวิ่งนี่ โอ้โหตอนเด็กๆนี่โอเคเลยนะ นักวิ่งก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะสวนลงไปนะครับ เพราะว่า ดึกละทุ่มกว่าเขาห้ามขึ้นหลังจาก2 ทุ่มนะครับ ก็เลยมีนักวิ่งน้อยไปหน่อย มาถึงมินิวิว ตอนนี้มีรั้วกั้นไปแล้วนะครับ แต่ก็มีคนมาถ่ายรูปอยู่นะ เนี่ย เขียนว่าจุดชมวิวเนี่ย
โอ้นี่
อ๋อนี่สวยอยู่สวยอยู่
เข้าไปพี่
ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวเราไปวิวหนึ่งดูทีเดียว ให้ดู
วิวหนึ่งก็อยู่ข้างหน้า
ให้ดูให้ดูให้ดู คนมายังยืนถ่ายรูปอยู่นะครับ กี่กิโลเนี่ยจากคูบามา5เกือบ6 โลเกือบ6แสดงว่าไปวิวหนึ่งอีกแป๊บนึง ครับ
ครับ เพราะด้านหน้านี้ก็เป็นวิวหนึ่งละ
โอเค ให้ดูอีกทีนะทีนี้วิวอันนี้เป็นวิวหลังจากที่ไม่ได้วิ่งมาประมาณ6 เดือนนะครับ <laughs> โอ้ยอายตัวเอง วิ่งอยู่ดีหยุดวิ่ง แต่สวยจริงครับตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่วิวหนึ่งต่อเลย ไปต่อครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับอ้ำ
เอามาถึงแล้วครับนี่วิวหนึ่งของเราอยู่ข้างหน้านี่เอง
ตรงนี้นะครับ วิวหนึ่งของเรา6 กิโลพอดีนะครับตรงนี้ โอ้ คนเยอะของจริงฮะ เยอะเยอะ ตามมาครับตามมา โอ้ เนี่ย สวยไหมครับทุกท่าน
ถ้าวันฝนตกนะ
ก็ยังสวยงามอยู่ ตลอดนะครับในค่ำคืนนี้ก็ยังสวยอยู่เช่นเดิมครับ ที่นี่คือวิวหนึ่งวันที่8 กันยายน 2564 นะครับ เรียบร้อยละนะครับ วิวหนึ่ง สวยจริงๆ โอเคไป
จ้องตาม
ไป
เพื่อนร่วมทางเราไป
จับตา อ่าฮะ เรามีเป้าหมายของเราแล้ว <laughs> ก็ลงชิวๆไว้นะครับ ไม่คิดมาก ตามสภาพครับ จากเมื่อกี้ วิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยสู้คิด <laughs> เกือบไม่รอด <laughs> ตอนขาลงก็ ค่อยๆจอกลงนะครับ ตามแรงโน้มถ่วง ไม่ได้ อันที่จริงนี่ต้อง โชว์แมนนะ เพราะว่ามีสาวๆตามมา2 คน
จริงๆไม่หอบหรอก
เก็บอาการไว้
หมดโค้งนี่มันพี่
หมดโค้งขนาดเดียวไปหอบกัน หยุดรอทำไมครับ
ตอนนี้เรารอ เพื่อนร่วมทางของเราครับเขา กลัวเขาหายไปจากสายตาเราเราต้อง
สาวๆ อ๋อมาแล้วนะครับมาละเป็นห่วงนิดหนึ่ง ก็คือ
เพราะว่า
มันก็ดึกแล้วนะ
มันไม่
ครับ
มีใครละ
ครับผม เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสักกิโลหนึ่ง กิโลเดียวก็จะถึงเป้าหมายของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเขาอีกนิด
ไม่ถึงโลแล้วพี่
ไม่ถึงโลเหรอ เหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวเราไปด้วยกันนี่แหละฮะ
ดูก่อนดู
เป็นห่วง วิ่งรอคนยังไงครับจนให้คนที่เรารอแซงไปแล้วครับ นี่ก็จะถึงที่ ลานครูบาแล้วนะครับ อีกนิดเดียว มาถึงแล้วนะครับที่ลานครูบา ก็เดินทอดน่องกันไปนะครับ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพราะว่าตอนนี้ก็มาเป็นจุดที่เราออกสตาร์ทนะครับ ก็ที่ลานครูบาก็ยังมีคนมาสักการะ เหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหม
โอ้ย2 ชั่วโมง 1 นาที
โอ้โห เกือบจะมาไม่ถึงโลก
เย
อ่ะ
้
เป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้โหเป็นไงบ้าง
ครูเป็นไง
ครั้งแรก
คลิปแรกของปีแล้วครับ
<laughs>
เอาเรื่อง
เอาเรื่องอ่ะ
ขาแข็ง
อ๋อลืม stop
อ๋อ
โอเค11 กิโลนิดๆนะครับ
2 ชั่วโมง 1 นาที
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นธูปครับ
<laughs> หายใจเข้าเต็มปอด
อาจจะมีพลังงานบางอย่าง
เมื่อกี้สะพานไหนวิ่งผ่านสะพานขาวเป็นไงบ้างครับไม่รู้ตัว
ก็
พยายามเปลี่ยนเรื่องคุยครับ
ยัง พยายามมองไปทางอื่น
โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีครับ เดี๋ยวค่อยนัดกันเนาะ เราขึ้นอีกวันนี้สนุก
ครับ ได้ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจในการสร้างผลงานดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CNX Style ทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ